มื่อข้าพเจ้าขับรถไปบนหนทางที่ทอดยาว พลันสนทนาเสวนาธรรมกับคู่ชีวิต จิตก็ได้เห็นความจริงบางอย่างที่แจ่มชัดขึ้น มนุษย์ผู้เห็นแก่ตัว ยึดมั่นถือมั่นในตน ไม่อาจเอาใจเขามาใส่ใจเรา เหมือนผู้ที่ยังหมุนวนอยู่ในมิติที่สามคือมิติแห่งความเป็นปุถุชนผู้เห็นโลก ผ่านอัตตาเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ทุกสิ่งหมุนรอบคำว่า เราและของเรา แต่เมื่อจิตเริ่มเปิดรับความรู้สึกของผู้อื่น รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา เห็นอกเห็นใจทั้งคน สัตว์และสรรพสิ่ง นั่นคือจิตที่ก้าวเข้าสู่ มิติที่สี่มิติแห่งความเข้าใจ ความกรุณา และความสัมพันธ์อันเป็นหนึ่งเดียวของชีวิตทั้งปวง กระทั่งวันหนึ่ง เมื่อจิตรู้เห็นทั้งหมดแล้วสามารถปล่อยวางได้ ด้วยความเข้าใจว่าสรรพสิ่งเป็นเช่นนั้นเอง เป็นไปตามธรรมดาแห่งเหตุปัจจัย ไม่ถือเอาใด ๆ ว่าเป็นตัวเป็นตน เป็นเราเป็นเขา เห็นเพียงตถตา ความเป็นเช่นนั้นในความหมายแห่งธรรมชาติ นั่นคือมิติที่ห้ามิติแห่งการรู้เห็นโดยไม่ยึดถือ รู้โดยไม่ติดรู้โดยว่าง เมื่อจิตเข้าถึงเช่นนี้ ก็เห็นสะท้อนกลับไปยังมิติที่หนึ่งซึ่งคือสิ่งที่ไร้การเคลื่อนไหว ปราศจากจิตวิญญาณเข้าไปรับรู้ ภูเขาดินน้ำลมไฟต้นไม้ ใบหญ้าดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ระบบกาแล็กซี เอกภพและพหุภพ ทั้งสิ้นนี้เป็นเพียงที่ตั้ง ให้สรรพชีวิตในมิติที่2 3 4 และ 5 มาอาศัยเรียนรู้ ส่วนมิติที่2คือเหล่าสัตว์เดรัจฉาน ผู้ดำรงอยู่ด้วยสัญชาตญาณกระทำสิ่งต่างๆ ตามแรงผลักของความอยาก ความกลัวและการเอาตัวรอด ปราศจากสติสัมปชัญญะ อันรู้เท่าทันว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล และในห้วงทั้งหมดนี้ มิติทั้งห้าไม่ใช่สิ่งแยกขาดจากกัน แต่เป็นเพียงชั้นของจิต ที่สะท้อนระดับแห่งการตื่นรู้ของสรรพสัตว์ เมื่อใดที่จิตพัฒนาไปสู่ความเข้าใจและการปล่อยวาง เมื่อนั้นมิติก็ละลายหายไป เหลือเพียงความเป็นจริงอันเดียว คือธรรมชาติที่เป็นตถตา ความเป็นเช่นนั้นเอง ซึ่งในที่สุดแล้ว ความเป็นตถตานั้นเอง คือความพ้นไปจากมิติทั้งปวง พ้นไปจากการแบ่งแยกแห่งเวลาและอวกาศ พ้นจากความเป็นเรา เป็นเขาเป็นโลกเป็นสังขาร ในห้วงนั้นไม่มีสิ่งใดเคลื่อน ไม่มีสิ่งใดหยุด ไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุด มีเพียงธาตุรู้บริสุทธิ์ ที่ปรากฏอยู่ในทุกกาลอวกาศ เป็นความรู้ที่มิได้ตั้งอยู่ณที่ใด แต่แผ่ครอบคลุมอยู่ในทุกที่ มิใช่ตัวตนผู้รู้ แต่เป็นความรู้แห่งธรรมชาติเอง เมื่อจิตสัมผัสถึงตถตาเช่นนี้ ทุกมิติอันเคยมีก็ละลายกลับคืนสู่ความว่าง ความว่างนั้นไม่ใช่ความสูญ แต่เป็นความเต็มแห่งสัจจะ คือธรรมอันเป็นดังนั้นเอง เป็นความเป็นอยู่ของสิ่งทั้งปวง โดยปราศจากผู้เป็นอยู่ และในความว่างนั้น ไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งถูกรู้ มีเพียงความรู้ที่รู้ตนเอง อันเป็นสภาวะเหนือการเกิดดับ เหนือมิติเหนือเวลา คือธรรมแท้ของสรรพสิ่งทั้งมวล